เปิดความรู้สึกไฮโซบิ๊ก หลังเห็นข้อความเชียร์ กอล์ฟเขียนถึงกัน หลายคนก็เพิ่งรู้ รู้ปุ๊บฟินปั๊บกับเรื่องราวคลายปมในอดีตเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าระหว่างเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ และ กอล์ฟ พิชญะ นิติไพศาลกุล หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง และเขียนข้อความในใจถึงกันผ่านโซเชียล หลังเห็นว่าทั้งคู่เขียนถึงกันและกันก็ทำแฟนคลับหลายคนกลับมาฟินกันอีกครั้ง แต่ก็อยากรู้กันว่าเอ๊ะ ทางด้านแฟนหนุ่มของเชียร์ บิ๊ก-ธนพนธ์ เบญจรงคกุล มีความรู้สึกอย่างไรหรือไม่ ทางด้านสาวเชียร์ได้ทวิตข้อความว่า และก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าคนข้างๆเราว่ายังไง ใดๆก็คือ ธนพลบอกว่าอ่านที่ฑิฆัมพรและกอล์ฟเขียนถึงกัน หน้ายักษ์มากเลยเอ้ย เนี่ยเป็นซะอย่างงี้